โหวันนี้พามาดูฝั่งแพ็คนะครับ แต่ละคนนี่ หน้าตาแบบน่ารักทั้งนั้นเลยแพ็คอะใช่ไหมดีม
จ้า
<laughs> ดูดิ โอ้โห
โอ้โหดูท่าน
ดูดินั่งเรียบร้อยกุลสตรีมากแต่ละคนดูดิ โอ้ ดูดิไปดูคนนู้นบ้าง หูล้อออกเยอะมาก โอ้โหล้อ ดูดิ โอ้โห ดูดิ โอ้ โห
แหมมันสองอัน สองอัน
อืมเอาเอา ดูดิโอ้โหล้อเยอะมากเลยวันนี้
อ๋อ
เขียวสองวง มาโห โน่นโน่นโน่นครับวันนี้ งาน มีเพลงฟังด้วยอ่ะ ดูดิอารมณ์ดีมากกลางคืนก็ฟังเพลงไม่พออีก
ฟังไม่พอร้องอีกต่างหาก
<laughs> โอ้โห